ไฟ Mono Focus แอล อี ดี นะครับ ผมทราบว่าอยู่ในแต่รุ่นใหญ่ ๆ ของค่าย Yamaha นะครับ แต่วันนี้มันมาอยู่ใน MT15 ผมรู้สึกว่ามันสุดยอดมาก ๆ ครับผม
ตอนแรกๆผมก็คิดว่าไฟหน้ามันเล็กนะครับ มาใช้จริงๆนี่ตอนคืนนี่สว่างมากเลยครับ
ไฟหน้านี่มองเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน เพราะว่าวิ่งในถนนที่ค่อนข้างมืดเลิกงานดึกทุกวัน ไฟหน้าเป็นสิ่งจำเป็นมากจริงๆ
แรกๆที่เห็นเลย มันเหมือนกับเจอผู้หญิงที่ชอบเหมือนกับว่ามันทำให้เราอยากจะพิจารณาดูว่ามุมนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้คือมันสวยอะ
ตัดสินใจซื้อเพราะว่าผมชอบหน้ามันเหมือนหุ่นยนต์ครับ
นี่เห็นครั้งแรกนี่เข้ากับผมมากเลยครับ ไม่ลังเลเลยครับเลือกคันนี้เลยครับ
แค่ชอบก็ใช่แล้วอะ
มันจ้ามาก มันสุดยอด
แต่จ้าใช้ไรมากเลย
ไฟสว่างไปถึงปัตตานีเลยครับ
อยากรู้ว่าแรงแค่ไหน มาลองรถผม